ยินดีต้อนรับชาวเมษค่ะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี 64 นะ สำหรับช่องของเมเม่นะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ หน้าไพ่สามารถสลับข้างกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ จากพลังงานของชาวเมษก่อนนะคะ 3 ใบเนาะ มีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็ไพ่ Justice กับหัวเนี่ย คุณน่าจะตัดสินใจไม่ได้ เนื่องจากว่ายัง ไม่สามารถหาจุดที่มัน balance ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นไปได้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ของชาวเมษมักจะมีเรื่องแบบเรื้อรังนานแล้วแหละนะคะ เรื่องของความไม่เข้าใจ เรื่องของตัวเลือกต่างๆนะคะ ทางฝั่งแฟนคุณไม่ค่อยชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยอยู่ใน vibration เดียวกันนะคะ เหมือนกับว่ามันมีความไม่ยุติธรรมอยู่นะในความสัมพันธ์เนี่ยแต่ละเคสเนี่ยต้นตอของปัญหาอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เมย์มองว่าความรักมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดนะคะ ที่เป็นมีสถานะเป็นคนคุยหรือว่าในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ย เมย์มองว่าความสัมพันธ์คุณมันไม่ค่อย balance เท่าไหร่ที่มันผ่านมา แล้วก็ตอนเนี้ยคุณมีความจำเป็นจะต้องเหมือนกับว่าตัดสินใจชั่งใจอะค่ะว่าคุณอยากที่จะไปต่อเดินหน้าไปต่อไหมกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่ามันมีไพ่สี่คทาที่รออยู่ก็คือว่าใจหนึ่งเราก็อยากที่จะจริงจังกับคนนี้แหละ คนนี้คือคนที่เรารัก คือคนที่เราคิดว่าจะอยู่ด้วยตลอดชีวิต แต่อีกใจหนึ่งมันมีเรื่องของความอ่อนอกอ่อนใจเรื่องของการแบบ มันไม่ลงตัวสักทีในความสัมพันธ์น่ะนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยอะนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับต้องเลือกนะคะ เหมือนกับสถานการณ์มันบีบบังคับว่า ถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ายื่นคำขาดอะไรบางอย่างเนี่ย บางทีเนี่ยสถานการณ์ความรักมันอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นสำหรับเราเลยนะ แล้วเราอาจจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกอึดอัดอะนะคะ ซึ่งชาวเมษไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น หลายๆท่านนะเมษเนี่ยบอกเลยว่า คุณเมษเนี่ยน่าจะตัดสินใจเลิกลาจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะสำหรับหลายๆท่านนะที่ดูดวงกับเมย์มาตลอด2ปีนี้นะคะ เมื่อความสัมพันธ์มันมีปัญหาเนี่ยคุณก็ตัดใจแล้วก็เลือกที่จะให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วก็จบความสัมพันธ์ตรงนั้นไปแล้วนะในตอนนี้คุณอาจจะเป็นคนโสดก็ได้ แต่สำหรับคนที่ยังยื้อความสัมพันธ์เก่าตรงนี้เมย์มองว่าคุณไม่สามารถจะแบบตัดสินใจได้ตรงที่ว่าใจหนึ่งคุณรักเขามาก หรือว่าความสัมพันธ์มันก็ดีมากนะคะ ในระดับหนึ่งในส่วนหนึ่งแต่ไอ้ปัญหาที่มันขัดแย้งมันก็มีอยู่ มันก็ไม่เคลียร์สักทีมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีหนึ่งมันทำให้คุณแบบเหนื่อย แล้วก็อยากที่จะตัดสินใจสักทีหนึ่งแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานต่อไปว่าทิศทางจะเป็นยังไงในบทสรุปนะ ทีนี้เรามาดูพลังงานฝ่ายเขาบ้างนะคะ หกคทากับหัวนะคะ The Star กับหัว แล้วก็มีไพ่ Knight of Swords นะคะที่ตั้งตรงนะ ตัวเขาเองก็เหมือนอยากจะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมี movement นะคะที่มันมากขึ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าคุณสองคนค่อนข้างจะ stuck อยู่กับตรงนี้เหมือนกัน ความสัมพันธ์จะดีก็ไม่ดีสุดนะคะ จะเลิกกันไปเลยก็ไม่ใช่ไม่ได้ตัดขาดกันได้ ตัวเขาตอนนี้เหมือนเขาพยายามจะทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นนะเพื่อคุณนะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานของ Knight of Swords ก็คือการมี movement นะคะ ความก้าวหน้านะ การสู้เพื่อคนรัก แล้วก็มันมีพลังงานของหกคทาแต่มันขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัวเมย์มองว่าสิ่งที่เขากำลังพยายามจะทำเพื่อคุณเนี่ยมันยังทำไม่ได้สำเร็จเท่านั้นเองอะนะคะเมย์ก็เลยมองว่าเนี่ยมันก็สอดคล้องกับไพ่คุณที่ว่าคุณก็เลยสองจิตสองใจว่าจะรอเขาจะให้เวลาเขาต่อไปดี หรือว่าคุณอยากจะ move on ดีนะ ส่วนตัวเขาก็เหมือนกับขอเวลาก่อน เขาอยากจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้นะเขารู้แล้วแหละว่าคุณสองคนเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กัน เขาก็รักคุณเท่าๆกับที่คุณรักเขาแหละ แต่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามใจที่เขาต้องการนะคะไพ่หกคทาคือ ถ้าขึ้นในตำแหน่งตั้งตรงมันหมายถึงคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จนแบบมันได้ผลลัพธ์แล้วนะ ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ก็คือมันแก้ได้แล้วอะแต่พอมันกลับหัวมันแปลว่ายังไม่สำเร็จ มันยังมีอะไรที่เขาจะต้องทำต่อนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีอิทธิพลภายนอกก็ได้ที่ทำให้มันยังไม่สำเร็จตรงนั้นนะ การแก้ไขปัญหานะคะ ถ้าเป็นเรื่องมือที่3เนี่ย ต่อให้พยายามจะตัดอีกคนนึงทิ้งก็ยังทำไม่ได้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Star ที่กลับหัวบ่งบอกว่าเขาอยากที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะ ให้มันดีเหมือนเดิมนะ ตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่เขากำลังพยายามเพื่อคุณอยู่ ถ้าคุณยังมีใจให้กับเขานะคะ ถ้ายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปได้ มันเป็นสี่คทาเนี่ย มันมีโอกาสได้ลงเอยหรือว่ามันมีโอกาสที่จะรักษาชีวิตคู่ชีวิตสมรสเอาไว้ได้เนี่ย เมย์ก็มองว่าควรที่จะให้โอกาสก่อนนะ ตามหน้าไพ่อะนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจเองไม่ได้อะนะ ตามหน้าไพ่ตรงนี้ก็ขอแนะนำแล้วกันว่าให้เวลาก่อนละกัน เพราะเขาก็มีความพยายามเพื่อเราอยู่นะคะ ก็อยากให้มองบวกไว้นะ สถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดบทสรุปให้นะคะ โดยใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็น Golden Art Nouveau นะคะ อันนี้เดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะว่าสำหรับใครที่ดวงความรักดีอยู่แล้วนะคะ ไม่แนะนำให้ดูดวงไพ่ tarot หรือว่าดวงอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณสับสนนะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูดวงอยากให้เป็นคนที่มีปัญหานะคะ แก้ไม่ตกอะไรในความสัมพันธ์หรือว่าเกิดความไม่แน่ใจนะ เมย์จะดีใจมากเลยถ้าเกิดว่า ลูกเพจของเมย์นะคะ หรือว่าคนที่เป็นสมาชิกในช่องเมย์เนี่ยเขาแบบมีความรักที่ดีขึ้นแล้วเขาก็ไม่ต้องกลับมาดูดวงแล้วนะคะ อันนี้อยากให้คนใหม่ๆที่แบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แก้ไขไม่ได้นะเข้ามาดูมากกว่านะคะ เมย์ก็อยากจะบอกตรงนี้ไว้นะคะ ทุกราศีเลยแหละว่าเราไม่ควรจะดูดวงตลอดชีวิตนะคะ เราไม่ควรจะดูดวงตลอดนะ ดูเฉพาะช่วงที่เราไม่สบายใจนะคะ อยากได้ไกด์ไลน์ดีกว่าเนาะ บทสรุปนะคะ จึงต้องมีอะไรต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะคะ ก็ไพ่ Knight of Cups ที่กลับหัวบ่งบอกว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้แบบว่าลงเอยได้แบบที่คุณต้องการนะ ในช่วงของปักแรกพฤศจิกายนนี้เนาะแต่ว่า คุณสองคนมีพลังงานของการแบบว่า fight นะ ก็คือว่าไม่ใช่ fight กันเองนะคะ เหมือนกับว่า fight for this love เหมือนกับต่อสู้ ช่วยกันแก้ไขหรือว่าประคับประคองปัญหาตรงนี้นะคะ ให้มันสามารถผ่านพ้นไปได้เพื่อจะได้ลงเอยกันได้อะนะ คือปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เมย์ก็เลยไม่อยากจะไปลงลึกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอะไรเนาะ ก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ขัดแย้งหรือว่าสิ่งที่เป็นปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณทั้งสองฝ่ายรู้ถึงปัญหาตรงนั้น แล้วก็กำลังพยายามที่จะช่วยกันสองคนน่ะให้มันผ่านพ้นจุดนี้ไปได้ ถ้าเป็นเรื่องของแฟนคุณทำอะไรให้คุณแบบว่าเสียใจอย่างเงี้ย คุณก็เหมือนกับช่วยเขาในระดับหนึ่งก็คือว่าให้โอกาสเขาแก้ตัว แล้วก็เราก็ให้อภัยเขานี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยแล้วค่ะ มันก็เหมือนกับพลังงานของ5คาถาที่ว่ามีความสามัคคีช่วยเหลือกันฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ นี่เป็นการยกตัวอย่างเนาะ แต่การที่ว่า Nine of Cups กลับหัวเนี่ยมันหมายถึงพลังงานของคุณเมษเองที่ยังไม่ค่อยแน่ใจในความสัมพันธ์เท่าไหร่ เพราะว่าตัวคุณเองก็คือให้โอกาสเขามาเยอะแล้วนะ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะให้ความเชื่อใจ 100% เท่านั้นเอง แต่ถามว่าความรักยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่แค่ไม่อยากเจ็บอีกรอบนึงเท่านั้นเองนะ คุณก็เลยเหมือนกับกักเอาไว้นิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยถามถึงความรักเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะ มันก็แค่จะต้องแบบใช้เวลาในการฟื้นฟูความไว้ใจนะคะ ขึ้นมาใหม่เท่านั้นเอง ความผูกพันน่ะเรามีอยู่แล้วเนาะค่ะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายเป็น Page of Pentacles ก็คือเหมือนกับเป็นการกลับมาง้อกันหรือว่าการหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้แก่กันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ในคู่ไหนที่แบบมีปัญหาอย่างที่เมย์บอกอะนะ ตอนนี้แฟนคุณน่ะแล้วก็คุณเนี่ยเหมือนพยายามจะกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ พยายามสร้างความรักความไว้ใจตรงนี้ขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามันจะไปแบบทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ส่วนใหญ่เมย์มองว่าหลังจากแก้ไขปัญหาได้แล้วเนี่ยคุณเลือกที่จะลืมสิ่งเก่าๆไปให้หมดแล้วเริ่มต้นกันใหม่จริงๆ เป็นไปได้ว่าหลายๆคู่เนี่ยอาจจะเคยเลิกกันไปแล้วแล้วเพิ่งกลับมาคบกันให้โอกาสกัน แต่จะเป็นการค่อยๆแบบคบหากันเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตรก่อนนะคะ อาจจะเป็นฐานะคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆพัฒนามากกว่าการที่จะกลับมาแล้วกลับไปเป็นแฟนที่รักกันเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าคุณค่อยๆเริ่มกันทีละเล็กละน้อยเมย์มองว่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็ต้องให้เวลากันและกันนะคะ โดยเฉพาะให้เวลาตัวเราด้วยนะ คือความไว้ใจอ่ะมันกว่าจะสร้างขึ้นมาได้มันยังไงมันต้องใช้เวลานะคะ เราไปเร่งรัดไม่ได้เนาะตรงนี้เนาะ ค่ะมาถึงไพ่ Romance Angel นะคะ เช็คพลังงานความรักเชิงลึกกันนะ This could be the one นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะสำหรับคุณนะคะ Retreat นั่นไงที่เมย์บอกว่ามันจะมีการคืนดีกัน การปรับความเข้าใจแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาจิตใจค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แต่งงานกันแล้ว เมย์ก็มองว่าคุณอาจจะดีกว่าคนที่ยังไม่มีสถานะที่มี commitment อะนะ ก็คือว่าการกลับมาของแฟนคุณเนี่ย คุณอาจจะสามารถสานต่อความสัมพันธ์ได้แบบว่าอาจจะในเลเวลเดิมเลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงานอะเมย์มองว่าเหมือนกับคุณจะให้โอกาสกันแบบค่อยๆรักกันไปค่อยๆเริ่มกันใหม่นะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาของการ retreat นะคะการเริ่มใหม่จากศูนย์ การเยียวยาจิตใจอะไรแบบนี้นะคะ การใช้เวลาด้วยกันนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ Free yourself นะคะ ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าให้เลิกกับแฟนนะ แปลว่าให้เราปล่อยวางนะคะ อย่าเอาอดีตนะ ปัญหาต่างๆที่มันอยู่ในอดีตเนี่ยมาปะปนกับปัจจุบันที่เราแบบมีพลังงานที่จูนกันติดแล้วอะนะคะ ที่แบบเขาก็พยายามจะทำเพื่อเรา เราก็พยายามจะให้อภัยเขาแล้วเนี่ย เราต้องปลดปล่อยนะคะ ปล่อยวางสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ในอดีตแล้ว ก็คือละทิ้งไปเลยนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ จากปัจจุบันเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่คุณแล้วอยู่กับคุณได้ตลอดชีวิตนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ retreat เนี่ย ก็คือเมย์มองแล้วส่วนใหญ่ชาวเมษไม่ใช่แบบลักษณะแบบไม่มีปัญหาเลยเลยแล้วมาคบกัน เมย์มองว่ามันเป็นคู่ที่แบบคุยกันมาสักพักนึงแล้วแหละ คบกันมาสักพักนึงแล้วปัญหามีเยอะมาก แล้วก็มีการแบบ give up เลิกลาไปแล้ว แล้ววนกลับมาคุยกันอีก วนกลับมารักกันอีกเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องแบบฟูมฟักนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีรอยร้าวอะนะ เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างต้องแบบ เอาใจเขามาใส่ใจเราอะนะคะ ต้องอ่อนโยนต่อกันอะอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับไพ่ Romance Angels นะคะ ค่ะ ต่อมาเมย์จะเปิด Angel Answer ให้นะ เช็คพลังงานนะคะ ว่าจักรวาลจะมีคำตอบหรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวเมษแล้วก็ชาวสองนะคะ ในช่วงปักแรกนี้นะคะ ปักแรกพฤศจิกายนนะคะ1ถึง15 นะคะ Remain positive นะคะ It's up to you Perfect timing ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ perfect นะ ที่คุณสองคนจะกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้โอกาสแฟนของคุณได้แก้ตัวนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณอยากที่จะไปต่อหรือเปล่าอย่างที่เมย์บอกแหละหน้าไพ่ tarot มันขึ้นมาในพลังงานของคุณบอกว่า คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณไม่แน่ใจว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ย คราวนี้มันจะดีกว่าเดิมไหมหรือว่าเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจักรวาลอ่ะมีคำตอบให้คุณแล้วว่า มันขึ้นอยู่กับคุณนะ เขาไม่ได้แบบว่ากำหนดชะตาชีวิตทุกๆคนว่าจะต้องไปแบบ 1 2 3 4 ตามนั้นจักรวาลได้แต่ให้พลังงานเรามานะคะ ชะตาชีวิตของเราเรากำหนดเอง จักรวาลบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณอยากให้โอกาสแฟนคนนี้ไหม แล้วก็ remain positive เนี่ยแปลว่ายังไงก็ตามจักรวาลอะส่งสัญญาณมาบอกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่เป็นบวกนะคะ แก่ชีวิตคุณและเขานะคะ อยากให้ remain positive ก็คือคิดในแง่บวกเข้าไว้นะคะ อย่าคิดเลยในแง่ลบ ถ้าเราถามใจตัวเองเรายังรักคนนี้อยู่เราก็ควรจะให้โอกาสนะ แต่ถ้าเราถามใจตัวเองแล้วเราเบื่อมากเลยเราไม่ไหวกับคนนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะแบบ เลิกกับเขาเด็ดขาด คุณก็สามารถ move on แล้วมีชีวิตที่มันดีๆได้นะ โดยที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้นะคะ จักรวาลให้อำนาจคุณในการเลือกนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานดีมากนะคะสำหรับชาวเมษเนาะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทั้งชาวเมษนะคะ แล้วก็ชาวส่องนะคะ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะ ยังไงเมย์ก็ฝากคุณกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รวมถึงฝากดูนะคะ ดวงรายวันนะคะ เมย์ทำดวงรายวันให้แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้แหละนะเพิ่งทดลองทำนะคะ ก็ทำทุกวันนะคะ 12 ราศีเนาะจะลงคลิปเนี่ยช่วงกลางคืนนะคะ อาจจะประมาณ4 ทุ่มอะนะคะ โดยประมาณเนาะก็คือเป็นดวงของวันถัดไปอะถ้าเกิดว่าคุณชอบดูดวงมากๆเนี่ยสามารถดูดวงรายวันกับเมย์ก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หยกพม่านะคะ ร้อยกับโรสควอตซ์นะคะ